เรื่องลางเนื้อชอบลางยาพ่อแม่พาลูกไปกินข้าวที่พัตคารแต่ลูกกลับบอกว่าอยากกินบะหมี่รถเข็นริมถนนนักร้องดังกระชอนโลกอยากเป็นสไปเดอร์แมนเกิดเป็นผู้ชายแต่อยากเป็นผู้หญิงเป็นคนไทย แต่อยากไปตายที่ญี่ปุ่นที่บ้านมีรถหลายคันแต่ชอบขี่มอเตอร์ไซค์ไปทำงานมากกว่ามีบ้านหรูอยู่สบายแต่กลับใช้ชีวิตแบบนักผจนภัยเป็นเจ้านายแต่ชอบแต่งตัวเหมือนเป็นลูกน้องเป็นฝรั่งแต่ชอบกินอาหารไทยอีสาน เขาปรนเปรอเธอด้วยเงินแต่เธอกลับเอาเงินที่ได้มาไปปรนเปรอชายอื่นคนผิวขาวอยากเป็นคนผิวดำคนเราเป็นทุกข์เพราะไม่พอใจในสิ่งที่มีอยู่เป็นอยู่จึงพยายามไขว่คว้า หาสิ่งที่ตนปรารถนามาครอบครองบางครั้งถึงกับต้องเอาชีวิตไปเสี่ยงก็ยอมความทยานอยากมันฉุดกระชากลากเราไปแสวงหาสิ่งที่ปรารถนาไม่รู้จักจบจากสิ้นมีแต่ความพอเพียงเท่านั้นที่จะหยุดความทยานอยากได้ ทำอย่างไรจึงจะมีชีวิตที่พอเพียงและสิ่งที่จะต้องทำคือการยอมรับความจริงที่เกิดขึ้นกับชีวิตของเราให้ได้เมื่อเรายอมรับความจริงที่เกิดขึ้นกับชีวิตเราได้ความพอเพียงก็จะปรากฏขึ้นเมื่อความพอเพียงปรากฏขึ้น ความทุกข์อันเกิดจากความทยานอยากก็หายไป